ถ้าพูดถึงยางพาราเนี่ยจริงๆแล้วถ้าคู่แข่งที่เราพอนึกออกก็คือพลาสติก
อืม
เราทำยางมาเป็นร้อยปีประเทศไทยเนี่ย
ค่ะใช่
เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยสร้างไว้น้อยมาก
อืม
จะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลาง ในการที่กำหนดราคายาง
อืม อาค่ะ
กำหนดราคานะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Farmer Capture ค่ะ วันนี้เราจะมาพาทุกท่านไปสำรวจแนวคิดในเรื่องที่จะยกระดับพัฒนาอุตสาหกรรมยางพาราของประเทศไทย ให้ไปเติบโตระดับโลกและวันนี้ในขณะที่โลกต้องการสิ่งที่เรียกว่า Green Economy เราจะนำพาให้อุตสาหกรรมยางของเราไปทำงานกับเรื่องของตลาดโลกได้อย่างไร วันนี้เรามีผู้นำที่จะมาพูดคุยกับพวกเรานะคะ ท่านเป็นประธานบอร์ดการยางแห่งประเทศไทย หรือกยท วันนี้เราจะเจาะลึกทุกมุมมองและทุกกลยุทธ์ที่ท่านจะนำพาให้ยางของประเทศไทยไปยืนสง่างามในเวทีโลกกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เอ๋สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องขออนุญาตวันนี้ไปช่วงชิงเวลาที่น้อยนิดของทางพี่
ครับ
perk มาได้นะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอุตสาหกรรมด้านการเกษตรเนี่ยยางพารามาเรียกว่าเป็นตัวเต็งเลย
ครับ ครับ
ที่จะช่วยขับเคลื่อนนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยโลกทั้งโลกกำลังพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจสีเขียว
ครับ
ยางพารามีส่วนเกี่ยวข้องหรือจะเป็นหัวหอกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้านการเกษตรประเทศไทยไปสู่โลกยังไงคะพี่
ครับเอาเรื่องโลกสีเขียวแล้วกัน
ค่ะ
ถ้าพูดถึงยางพาราเนี่ยจริงๆแล้วถ้าคู่แข่งที่เราพอนึกออกก็คือพลาสติก
อืม
พลาสติกเนี่ยเป็นมันเป็นสังเคราะห์
ค่ะพี่
เป็น synthetic ในเรื่องของ natural ก็คือยางพารา ยางพารามันต้องไปอุตสาหกรรม
ค่ะ
ยังไงมันก็ต้องเวมันก็ไปทางอุตสาหกรรม แต่เป็นอุตสาหกรรมที่เป็นรักโลกอ่ะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นยางเนี่ยเราสามารถปรับไปสู่เรื่องพวกนั้นได้สบายๆครับ
อืม อืม ตอนนี้ในส่วนภาพเป็นภาพรวมอะค่ะพี่ กลุ่มเกษตรกรหรือเครือข่ายที่กยทต้องดูแลอยู่นี่มีมากน้อยขนาดไหนคะ แล้วเราทำงานกันยังไงบ้าง
คือมันก็มีหลายระดับตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน
ค่ะ
อำเภอตำบลตำบลอำเภอจังหวัดมีมีครบ
ค่ะ
การยางเนี่ยก็เป็นส่วนเติมเต็มในส่วนที่ขาดแล้วก็ตัวเราเองเราก็เป็นองค์กรที่เรียนรู้เหมือนกันเราก็ไม่ได้หยุดในตัวพนักงานวันนี้เนี่ยในโลกเราต้องยอมรับว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้นะก็ต้องอาศัยความร่วมมือ
อืมค่ะ ค่ะ
หน่วยงานภายนอกคนที่มีองค์ความรู้พวกนี้เราก็ต้องไปเชื่อมโยงกันให้หมด
ค่ะ
เรามีอำนาจรัฐในมือเรามีพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ที่เชื่อถือ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาคเอกชนที่เป็นทั้งไทยทั้งต่างประเทศที่เราคัดสรรแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องของความร่วมมือ
ค่ะฉะนั้นเนี่ยหัวใจความสำเร็จในยุคนี้คือต้องจับมือกันเป็นเครือข่ายขับเคลื่อนไปด้วยกันแล้วเรามองในเรื่องของการตลาดปีนี้นี่การยางตั้งแต่ปี
ครับ ถูกต้อง ครับ
หกเจ็ด มาถึงคาดการณ์ปี หกแปด นี่ค่ะเราคิดว่าตลาดจะเติบโตขนาดไหนคะพี่
ครับ คือผลผลิตเนี่ยมันก็มีจำกัดนะมีเท่าเดิมอะพูดง่ายๆมันไม่มันไม่ได้มากหรือน้อยลงไปมันมีเท่าเดิม
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
นะปีที่แล้วกับปีนี้ตัวเลขก็ยังเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกันภาพรวมของการผลิตยางทั้งโลกบวกลบก็ไม่เกิน
ค่ะ
หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของภาพรวมทั้งหมดไทยเราก็ยังถือครองผลผลิตเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการจะทำก็คือทำเรื่องของเสถียรภาพของราคา
อืม ค่ะ
สินค้าเกษตรเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่มีการบริหารจัดการมันไม่มีทางหรอกที่มันจะสูงขึ้น
อืม ค่ะ
แต่เรื่องบริหารจัดการเนี่ยใครเป็นคนที่บริหารจัดการแต่เรื่องยางเราเรากล้าพูดว่าเราเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่ผลักดันทำให้ราคายางเนี่ยขยับขึ้นกับเป็นเทรนที่ว่า
ค่ะ
ไม่ได้ให้ไม่ให้ลงพยายามที่จะอัพขึ้นมา
ค่ะ อืม
ครับ
แต่แน่นอนตลาดมันใครจะสูงอยู่ตลอดเวลาอาจจะมีขึ้นมีลงตามสถานการณ์
ครับ ถูกต้อง
แต่เวลา เอ่อ ตลาดมีการปรับตัวเนี่ยเราก็มีมาตรการในการเข้าไปจัดการเพื่อประคองให้สถานการณ์ดีขึ้น
ครับ ครับ
จะ
รองรับต้องมีมาตรการในการที่จะเข้าไปรองรับเข้าเร็วเข้าช้า
อา
นะอย่างเงี้ยจะเห็นว่ายุคผ่านๆมาผมไม่รู้นะแต่มายุคที่เราบริหารจัดการเนี่ยเราจะเข้าเร็ว
ค่ะ อืม
พอมีผลมีข่าวอะไรเกี่ยวกับราคาที่ทำให้ราคาลงเราเข้าเราเข้าทัน
ค่ะ ก็คือมีการจัดการเรื่องสต็อกมีการพูดคุยกับเครือข่ายต่างๆมากมาย
ครับ ครับ
เพื่อให้ทุกคนเนี่ยไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ ถูกต้องแล้วเราก็เติมเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาในระบบ
อืม ค่ะ
คือต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำยางมาเป็นร้อยปีประเทศไทยเนี่ย
ค่ะใช่
เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยสร้างไว้น้อยมาก นะแต่ยังโชคดีที่ว่าก็ยังมีการทำมาบ้างอาจจะไม่แต่มัน
อืม ค่ะ
ไม่เหมือนกับถ้าเทียบกับประเทศอื่นเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะมาค่อนข้างช้า
อืม มีอันหนึ่งที่มีโอกาสได้ไปลงทำงานเห็นเป็นเครื่องมือใหม่ๆ
ครับ
หลายอย่างเลย
ครับ
เช่น เทคโนโลยีด้านการกรีดยาง
ครับ
ตรงนี้ทาง ทางการยางเองอะค่ะ มีเครื่องมือหรือมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ อยากให้ช่วยแชร์ให้ฟังนิดนึงค่ะพี่
คือเราทำทุกตัวนะทั้งเรื่องพันยางทั้งเรื่องการเอาผลผลิตออกจากต้นยางการยืดอายุต้นยาง
อืม ค่ะ ค่ะ
เรื่องพวกนี้แต่เดิมเนี่ยมันอยู่ในห้องแลบแล้วมันก็ขึ้นหิ้งเนาะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เรากำลังจะเอาของที่มันขึ้นหิ้งกลับมาขึ้นห้างก็หมายความว่าเอาออกมาสู่สาธารณะให้มากขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วเราเน้นไปที่เรื่องของ on farm research ทำเนี่ยอย่างโรคใบร่วงเนี่ยไปแก้ลงไปในพื้นที่เลย
ค่ะ
อย่างที่บอกวันนี้เป็นเรื่องของความร่วมมือ
ค่ะ
อย่างเรื่องน้ำมันเนี่ยเอายางพาราไปกลั่นเนี่ยเราจับยางเถื่อนมาจะเอาไปไหน เอาไปขายมันก็กลับมาหมุนเวียนตลาดเพราะนั้นเราก็ดูว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้างก็มีคนที่เขาคิดเรื่องเครื่องเอายางพาราผลิตเป็นน้ำมันเราก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ร่วมมือกับเขาในการที่สร้างมาตรฐานขึ้นมา
ค่ะ
เราก็สร้างเครื่องต้นแบบแล้วก็ทำ
โอ้
มันก็ใช้ได้ผลนะอย่างนั้นเรื่องหนึ่งเอาเรื่องของตอนนี้เรื่องรถเผา
อืม
ทุกคนเผาก็เกิดไอ้
พี เอ็ม
พี เอ็ม สองจุดห้า
ค่ะ
เวลาสร้างสวนยางใหม่โค่นยางเก่าตามรอบของมันเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องส่วนหนึ่งมันต้องเผาเดิมเนี่ยเขาเผาเราวิธีการเราก็เปลี่ยนใหม่โดยการไปเอาเตาเผาระบบไพโรลิซิส
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นเผาระบบปิดให้เป็นไบโอชา
ค่ะ
อันเนี้ยก็สามารถที่จะสร้างคาร์บอนเครดิตเพิ่มขึ้นมาอันนี้เราก็ทำ
โอ้ อืม โอ้ น่าสนใจมากจริงๆต้องบอกว่า
ครับ
การยางแห่งประเทศไทยของเราเนี่ยในโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ยมีการนำเทคโนโลยีหลายด้านเข้ามาใช้มากแล้วก็เข้าไปส่งเสริมไปถึงกลุ่มเกษตรกรด้วย
อืม ครับ อืม ถูกต้องครับตอนนี้เนี่ยเราตั้งเป้าหมายก็คือเรื่องจะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการที่กำหนดราคายางทำยังไงถึงจะให้มูลค่าของมันเนี่ยเหมาะสม
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นอนาคตของพี่น้องเกษตรกรที่ทำอาชีพชาวสวนยางได้
แต่ปีที่แล้วเนี่ยเราติดตามจะเห็นว่าการยางทำงานเชิงรุก
ครับ
เดินทางไปเจอพันธมิตรแล้วก็ไปแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับต่างประเทศเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ครับ ครับ ก็เปิดเผยตัวสู่ชาวโลกมากขึ้น
ฟังมาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าเห็นโอกาสแล้วก็เห็นศักยภาพของไทยในเวทีโลกมากๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะไม่ว่าจะยังไงเนี่ยเราก็มีนโยบายสำคัญคือ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้ว่าวิ่งไปตามกระแสนโยบายบอกว่าอยู่ได้พอใจยั่งยืนตรงนี้อยากให้ทางท่านช่วยอธิบายขยายความนิดนึงค่ะ
ครับ ก็เริ่มต้นเลยคือว่าก่อนที่เราจะมาดูแลการยางเนี่ยเก้าปีก่อนที่เราเข้ามาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันหาความมั่นคงไม่ได้ทุกคนก็พยายามที่จะเลิกอาชีพก็ไปเปลี่ยนเป็นพืชอื่นบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่
ค่ะ อืม มีคนบอกว่าอะไรนะทุเรียนแพงโค่นยางทิ้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่อ๋อ
อ่า ใช่ นั่นแหละ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นพอเราเข้ามาเนี่ยเราก็ได้รับโจทย์ว่าจะทำไงที่ไม่ให้อาชีพเนี่ยมันล่มสลาย
ค่ะ
ซึ่งเราก็กำหนดเป็นมาตรการแบบกว้างก่อน
อืม
แบบกว้างก็คือสร้างขึ้นมาเป็นสามกลยุทธ์ก็คือ
อืม
หนึ่งอยู่ได้
ค่ะ
อยู่ได้นี่หมายความว่าเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยต้องสร้างสถานการณ์เรื่องอะไรก่อนก็ดูแล้วทุกตัวเนี่ยจบที่ราคา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเราทำราคาให้อยู่ได้
ค่ะ
นะครับแล้วระยะที่สองเมื่ออยู่ได้ปุ๊บต้องสร้างอะไรสร้างความพอใจ
พอใจ
คือแค่อยู่ได้มันก็เหมือนก็อยู่ไปวันๆ
อา
แต่พอใจนี่หมายความว่าเออเริ่มมีตังค์ซื้อกาแฟกินละใช่ไหมถ้าสุดท้ายก็คือยั่งยืน
ค่ะ อืมค่ะ
เราก็เลยยั่งยืนหมายความว่ามีตังค์ซื้อกาแฟกินทุกวันละถ้าเปรียบเทียบ
อืม โอ้โฮเข้าใจง่ายชัดเจนเลย
ใช่ไหม อ่าในหนึ่งปีเนี่ย
ค่ะ
สามไตรมาสต้องรู้เรื่อง
อืม
นะไปที่บึงกาฬไปคุยกับชาวบ้านเมื่อก่อนยางก้อนถ้วยเนี่ยสิบแปดบาท
ค่ะ
เราก็ลงไปจัดงานที่บึงกาฬเพื่อรวมชาวบ้านมาแล้วก็เราก็ลงไปดู
อืม
ไปดูเสร็จรัฐมนตรีก็ตามลงไปปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยเป็นเวทีใหญ่รัฐมนตรีก็ถามชาวบ้านว่าอยากได้ราคายางเท่าไหร่
ค่ะ
ชาวบ้านตอบสามสิบไปนู่น
โอ๊ย
ใช่ไหมรัฐมนตรีก็ต้องหันมาถามว่าเอ้าประธานบอร์ดว่าไง
ค่ะ
ผมบอกไม่มีปัญหาสามสิบก็สามสิบมันทำได้อยู่แล้วแต่มันไม่เร็ววันนะแต่ในปีนี้ได้เห็นแน่นอน
อืม ค่ะ
อ่าก็ทำได้เห็นไหม
อืมสิ่งที่พูดหรือว่าเราสื่อสารออกไปเนี่ยจริงๆคือหลังบ้านเนี่ยวิเคราะห์กันมาหมดแล้วแล้วก็ดูทิศทาง
ครับ ครับ ครับ
ปัจจัยที่เกี่ยวข้องถูกไหมคะถึงได้สามารถที่จะประกาศได้แน่นอนมันอาจจะมีขึ้นลงเพราะมีปัจจัยอื่นที่เราควบคุมไม่ได้แต่พื้นฐานมันต้องไปถึงตรงนั้นได้
ครับ ครับ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องแต่เราไม่ได้เป็นนั่งบอกทุกคนได้หรอก
โอ้
เราไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงคู่ต่อสู้เราเขามีมือมีเท้าทั้งนั้น
ค่ะ เข้าใจค่ะ
แล้วแต่ละคนมือเท้าใหญ่กว่าเราด้วย
ค่ะ
นะครับ
โหเห็นภาพชัดเจนนะคะอยู่ได้พอใจยั่งยืนเป็นการพัฒนาแบบกลยุทธ์ของกยทนะคะซึ่งต้องบอกว่าร่วมสมัยแล้วก็
อืม ครับ ครับ
ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันมากๆ เพราะวันนี้เนี่ยคือเราต้องยืดหยุ่นแล้วก็สอดคล้องกับโลก เพราะเมื่อกี้เราคุยกันอยู่แล้วว่า
ครับ
โลกกำลังพูดถึงตัว Green Economy เศรษฐกิจสีเขียว
ถูกต้อง ครับ
แล้วการที่สร้างความยั่งยืนเนี่ยมันต้องต่อเนื่องนะคะ ซึ่งตอนนี้เห็นภาพชัดเจนแน่นอนโอกาสอยู่ข้างหน้าความท้าทายก็เป็นปัจจัยสำคัญตอนนี้การยางวางแผนเตรียมรับมือกับความท้าทายต่างๆอย่างไรบ้างคะ
ครับ วันนี้อย่างที่บอกเราอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้
ค่ะ
กติกาเนี่ย คนในโลกต้องช่วยกันกำหนด
อืม
วันนี้เขากำหนดอะไรบ้างอะ อี ยู ดี อาร์
อืม
เรื่องของการไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ค่ะ
เราทำทุกตัว
อืม
แล้วเราทำทุกตัวเนี่ย ถามว่า เอ่อ มันมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น มีต้นทุน
ค่ะ
แล้วก็มีคนที่เกี่ยวข้องเยอะแยะ เราจะทำไง ก็ต้องทำความเข้าใจไปส่วนหนึ่งนะ อีกส่วนหนึ่งเราก็เดินหน้าไปเลย
ค่ะ
เดินหน้าไปในส่วนที่การยางทำได้
อืม
นะ เพราะฉะนั้นเรื่อง อี ยู ดี อาร์ เรื่องการ traceability การตรวจสอบย้อนกลับสินค้า เรื่องของ เอ่อ คาร์บอนเครดิต เราทำหมด
อืม
สุดท้ายเป้าหมายของเราคือ เราต้องการให้ยางเนี่ยเป็นสินค้าที่เรียกว่า low carbon
ค่ะ
ออกจากสวนไปเลย
โอ
ซึ่งมั้นก็ไปตอบโจทย์สุดท้ายเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เรื่องของตลาดเรื่อง sustainable ก็ชัดเจนเลยว่าอันนี้คือตรงแล้วก็
ครับ ครับ
เป็นตลาดที่กำลังเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆด้วย
ถูกต้อง
เรายังมีอีก part หนึ่งก็คือการยางให้ความสำคัญกับการยกระดับในเรื่องของพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากยางด้วยใช่ไหมคะตรงนี้เรามีอะไรมาแล้วบ้างแล้วคนจะเข้าถึงสินค้าต่างๆของการยางได้ยังไงคะ
ครับ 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 คือยางทั้งโลกเนี่ยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันถูกไปทำยางล้ออยู่แล้ว
ค่ะ อืม
คนก็ถามว่าเมื่อไหร่เราจะมียางล้อเป็นของตัวเอง จริงๆ ประเทศไทยมียางล้อเป็นของตัวเองนะ
ค่ะ
วีรับเบอร์ ดีสโตน
อืม
อะไรพวกเนี้ยเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ
ค่ะ
แต่มันก็ยังมีอีกหลาย หลายตัวที่เป็นยางมอเตอร์ไซค์บ้าง ยางจักรยาน
ค่ะ
มีหลายตัวที่ยังเป็นโอกาสที่ยังทำได้
อืม ค่ะ
นะ ในฐานะที่เราเป็นประเทศผู้ผลิต เราก็ควรจะมีของตัวเราเองบ้าง
อืมอืม
เราก็ทำเรื่องของยี่ห้อยางขึ้นมาเป็น Greenergy
ค่ะ
นะ Greenergy เนี่ยเป็นยางล้อที่สำหรับรถบรรทุกละพูดง่ายๆ
อืม
เรากำลังปรับสูตรเพื่อที่จะให้ย้ายใช้ยางธรรมชาติ
ค่ะ
มากกว่า
อืม
ยี่ห้ออื่นๆ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นอัตลักษณ์ของการยาง
โอ
ที่กำลังทำนะ
้ ค่ะ
และอยู่ในช่วงนี้การ โอ อี เอ็ม เนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นเท่านั้นแหละ
ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องมีกำลังการผลิตที่เป็นของตัวเองบ้าง
ในการผลิตของเราเอง ค่ะ
อาจจะไม่ใช่มากมาย
อืม
ใหญ่โต แต่ว่าต้องมี
ค่ะ
นะส่วนหนึ่ง แล้วก็ยางมอเตอร์ไซค์เราก็จับมือกับบริษัทยางที่มีโน้ตฮาวของประเทศญี่ปุ่น
อืม
เป็นเบอร์หนึ่งที่ทำเรื่องยางล้อมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ก็คือบริษัท ไอ อาร์ ซี Innova Rubber
อืมค่ะ
นะครับอันนี้ก็จับมือกัน นี่กำลังจะออกตลาดเดือนสองเดือนนี่แหละ ทำเสร็จทุกอย่างจบหมดแล้ว
โอ้ค่ะ โอ้ค่ะ
เป็นยางที่เกรดเทียบเท่ากับ ไอ อาร์ ซี
อื
แต่ราคาถูกกว่าสัก
ม
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ คือใช้ยาง ไอ อาร์ ซี กับยาง Green Energy เนี่ย
ไม่ต่างกัน
คุณภาพเทียบเท่ากันเลยครับ
ค่ะคือสิ่งที่เห็นว่าทางพี่ perk ทำงานคือเป็น partner กับหลายๆส่วน เพื่อเอาจุดแข็งของเขามาผนึกกับจุดแข็งของเรา
อืม อืมอืมครับ
สร้างโอกาสใหม่ๆตลอดเลย
ครับ ครับ
นี่เห็นแล้วก็ต้องบอกว่าใจชื้นนะคะ ใครที่อยู่วันนี้ไม่ต้องไป เอ๊ะ ใครมาชวนแบบทุเรียนแพงโค่นสวนยางไปปลูกไหมไม่จำเป็น
<chuckles>
เพราะว่าตลาดของยางในอนาคตนี่ยังไปได้อีกไกลไหมคะ
คือบางอย่างเนี่ยทุเรียนเนี่ยซื้อกินง่ายกว่า
ค่ะพี่
นะอย่าเป็นเลยเกษตรกรทำทุเรียนเหนื่อยนะ
เออ
ยากคือเรื่องของยางมันยังอยู่คู่กับโลกนี้ครับผมบอกเลยไม่มีวันที่มันจะแยกจากกันไม่ได้หรอก
ค่ะ ค่ะ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าในภาคการเกษตรเราเจอประเด็นหนึ่งก็คือว่าคนที่เป็นผู้ผลิตเดิมเนี่ยน่าจะเป็นผู้ใหญ่มากๆขึ้น
ครับ
เรามีเรื่องของนโยบายในการสนับสนุน Young Smart อย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้การยางทุ่มเทไปเรื่องของ Young Smart Farmer ค่อนข้างเยอะพอสมควร
ค่ะ
เพราะผมบอกตรงผมไม่ได้มองถึงคนรุ่นผมละ
ค่ะ
เรามองถึงเด็กรุ่นใหม่
อืม
ซึ่งเขาจะต้องมามีส่วนในการสืบทอดและรักษามันเดิมเนี่ยเรามีโครงการผู้สืบสันดานเมื่อปะเมื่อปีที่แล้วก็ยังทำอยู่นะไอโครงการผู้สืบสันดานเนี่ยก็คือ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาลูกหลานชาวไทยเนี่ย
อืม
มาเข้าสู่อาชีพเกษตร
ค่ะ
โดยที่ให้เขามารับรู้ว่าอาชีพเกษตรเนี่ยมันไม่ใช่เกษตรกรผู้ยากจนมันสามารถที่จะมั่งคั่งร่ำรวยได้
อืม ค่ะ
จากอาชีพเกษตรโดยการเติมโน้ตฮาวเทคโนโลยีเข้าไปเติมโอกาสเข้าไปแต่เราไม่ได้สร้างเฉพาะเด็กไทยนะ
ค่ะ อืม
เราสร้างพร้อมกับพันธมิตรพันธมิตรนี่คือนานาชาติ
อืม ค่ะ
ที่เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยเราทำเราทำแคมป์
อืมค่ะ
ที่จะทำให้เด็กพวกนี้เรียนรู้ทั้งโลกภายนอกเรียนรู้ตัวเองด้วยเรียนรู้คนอื่นไปพร้อมๆกัน
ในแคมป์นี้จะได้เรียนรู้อะไรร่วมกันคะพี่
ก็คือการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นเรื่องภาษาเรื่องของโน้ตฮาว
อืม โอ้
ในการที่จะทำอาชีพเกษตรเรื่องของโอกาสแต่มันก็เป็นเรื่องของที่ว่าจะต้องเอาเครื่องทุ่นแรงเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาเรื่องการบริหารจัดการเข้ามาซึ่งเด็กเราทำได้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ โอ้
ครับ
นอกจากจะเรื่องคนที่จะเป็น Young Smart แล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของ
อืม
smart ในมิติของการเอา ไอ โอ ทีมีเอ
ครับ
ไอ
ครับ
มาใช้กับเรื่องของฟาร์มด้วยใช่ไหมคะตรงนี้
คือเราทำเนี่ยถึงขนาดที่ว่าต่อไปนะมันจะมีสัญญาณ alert ในมือถือเลย
อืม
ว่าวันนี้เนี่ยช่วงเวลาไหนเหมาะที่สุดในการที่ออกไปกรีดยาง
โอ้ค่ะ
นะเรามีเรื่องของโฉนดต้นยาง
ค่ะ
ที่จะรู้ว่าต้นยางทุกต้นเนี่ยให้ผลผลิตต่อต้นเท่าไหร่ปล่อยคาร์บอนเครดิตที่ไหนตั้งอยู่ตรงไหนตรวจสอบย้อนกลับได้นะครับ
ค่ะ
เนี่ยทุกอย่างเราทำไปไกลมากพอสมควร
โอ้เราได้เห็นในหลายๆอันนี่โฉนดต้นยางนี่พวกเราเข้าไปดูข้อมูลแล้วเห็นแล้วแบบ
ครับ ว้าวไหม
ว้าวมากๆเลยจริงๆค่ะในกระบวนการเนี่ยเราจะทำงานเชิงรุกต่อเนื่องแล้วก็เข้าไปขยับทุกจุดตั้งแต่สวน
ครับ ครับ ครับ
ไปจนถึงผู้ผลิตปลายน้ำเลย
ปลายน้ำเลย ครับ
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ไป partner กับระดับโลกมากขึ้น
ถูกต้องครับ
โอ้ อันนี้คือสุดท้ายแล้วค่ะ อยากให้ทางท่านประธานช่วย ฝากสารนะคะ ถึงคนที่ทำงานและเกี่ยวข้องอยู่ในห่วงโซ่ของยางพาราอุตสาหกรรมยางของเราเนี่ยค่ะ
ครับ
ให้เขาได้เห็นถึงเป้าหมายที่เราจะขับเคลื่อนต่อไปผนึกกำลังกันค่ะ
คืออาชีพของชาวสวนยางเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ทำเรื่องความมั่นคงของชาติได้ด้วย ต้องให้มีศักยภาพที่จะสู้เขาได้ อย่างยางเนี่ยเป็นพืชหนึ่งที่จะทำให้ความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรดีขึ้น เมื่อความเป็นอยู่ดีขึ้น การย้ายถิ่นฐาน การขายที่ดิน การอะไรพวกที่จะต้องไปทำอาชีพอื่น มันก็ไม่เกิดหรอก
อืม
เพราะถ้าไม่เกิดพวกพวกนี้มันก็ทำให้ประเทศชาติมั่นคงขึ้น
ค่ะ
ครับ
ก็คือยางเนี่ยเป็นอนาคตที่จะขับเคลื่อนจริงๆ
ครับ
เพราะว่าต้องบอกว่ามันตอบโจทย์กับโลกที่กำลังต้องการสิ่งที่เรียกว่าเป็นกรีนนะ
ครับ
ไปตอบกับกระบวนการ
เออ
ผลิตตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอย่างที่ท่านบอกแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราเนี่ยอยู่ในประเทศที่มีโอกาสมากๆ
ครับ ครับ
เพราะเรามีทั้งองค์ความรู้แล้ววันนี้มีหน่วยงานที่พร้อมที่จะเข้ามาขับเคลื่อนแล้วก็ยืนเคียงข้างเกษตรกรแล้วก็ผู้ผลิตในอุตสาหกรรมยางนะคะ
ครับ ครับ ครับ
อย่างกยทวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านดอกเตอร์เพิ่มมากๆเลยค่ะ ที่ได้ให้มุมมองให้ความรู้กับพวกเรา แล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนให้ยางประเทศไทยไปยืนสง่างามในเวทีโลกด้วยกันขอบคุณค่ะ
ครับครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวนะคะ ที่เราจะนำพาเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคการเกษตรของเราให้ไปเติบโตในระดับโลกอยู่ที่พวกเราค่ะ ต้องบอกว่าทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันจริงๆ และพวกเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม The Farmer Capture ค่ะ จะนำเรื่องราวดีๆ ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจการเกษตรแบบยั่งยืนมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ